สนับสนุนโดย Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิตอลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุด
สวัสดีครับพบผมแกนเดอะจักกับรายการ Pop Anywhere บันไดงู หนาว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 วันนี้นะเรามาอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นงาน Music Festival ครั้งยิ่งใหญ่อลังการจัดขึ้นอีกครั้งแล้วสำหรับ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 3
Pop Anywhere บันไดงู คือรายการท่องเที่ยวแบบทอดลูกเต๋าไปเรื่อยๆ จากจุดสตาร์ทจนไปถึงเส้นชัย โดยอุปกรณ์หลักก็คือตัวเดินนั่นก็คือนายแกน ลูกเต๋า และที่ขาดเสียไม่ได้ คือตารางช่องสี่เหลี่ยม Green Mamba โดยจะเล่นทอดลูกเต๋ากับลีลาแซ่บเวอร์ แล้วเดินไปตามช่องตามแต้มบนลูกเต๋า หากตกช่องบันไดก็ให้ขึ้นไปสุดบันได หากตกช่องที่มีงูเขียว Green Mamba ให้ลงมาจากปากงูไปยังหางงู หากตกช่องที่มีข้อความให้ทำตามข้อความ หรือทำตามกฎที่เขียนไว้ จนกว่าจะไปถึงเส้นชัย และจุดเริ่มต้นของเราในเทปนี้ก็คือจัตุรัสวัว และเส้นชัยของเราก็คือ เวที District 9
และก็แน่นอนนะฮะโอ้ยบอกได้คำเดียวเลยว่าครั้งนี้เนี่ย Pop Anywhere ของเรายิ่งใหญ่มากเลย เพราะว่าทางโบนันซ่าเขาใหญ่แล้วก็ Big Mountain Music Festival นะฮะได้จัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับรายการเราเป็นเฉพาะ เพราะว่านี่อยู่ตรงนี้เลยนะถ้าสังเกตข้างหลังผมตรงนี้จะมีจุดสตาร์ทให้เราได้เริ่มต้นกัน ไม่ใช่ STM ไม่ใช่ STAMP มันอ่านว่าสแตมป์ไอ้บ้า <laughs> โอ้ยอ่ะเดี๋ยวไหนๆเราก็จะเริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะธรรมเนียมเราเหมือนเดิมสำหรับ Pop Anywhere บันไดงูแน่นอนนะจะเดินทางมันก็ต้องมีการทอด ลูกเต๋า มา วู้ อันน่ะฮะ วู้
รถบัมเอไทม์
อ้าวและนี่นะฮะก็คือในโซนของบริเวณรถบัมป์เอไทม์ซึ่งตรงนี้นะฮะเราจะมีการประชันความมันประลองความซิ่งกันแบบบัมๆนะฮะระหว่างศิลปินแล้วก็เหล่าดีเจจากเอไทม์นะครับไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะเจ๋งสักขนาดไหนนะแต่เมื่อกี้รถทอยไปได้แล้วนะครับสำหรับเบอร์ 5 เดี๋ยวนี้เราจะไปลองโซนแบบรถบัมป์มันๆกันดูข้างหลัง แต่ว่ารถบัมป์เนี่ยมันมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ เสียงเพลง โอ้โห เต้นมันมากเหมือนแบบว่าเป็นของที่คุ้นเคย โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกมั้งดีเจไทม์เนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยข้างในเลยดีกว่า บอกคำเดียวเลยว่า ก็โอเคเฉยๆได้อยู่ได้อยู่แต่ก็แค่นั้นเรื่องทักษะการขับที่ผมเจ๋งอยู่แล้ว สำหรับการเดินทางเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะนั้นเดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่า
ไข่เจียวซิตี้
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough.
และนี่ก็คือเมืองที่ยิ่งใหญ่เมืองแห่งขุมพลังของโปรตีนที่เรียกว่าอยู่ท่ามกลาง Big Mountain Music Festival แห่งนี้เป็นขุมพลังที่ให้ทุกคนได้เติมกำลังกันอย่างเต็มที่แน่นอนทุกคนต้องเคยกินไข่และที่นี่คือ ไข่เจียวซิตี้ ผู้นี้นี่เอง
กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าหกเสียงเกลียวกลาวว่าใครเกิดก่อนส่งเสียงตะโกนจนหัว